สวัสดีครับ หลังจากที่เราได้ติดตั้ง Windows กันมาแล้วนะฮะ ในวิดีโอชุดนี้นะครับก็คือ เราจะติดตั้งในส่วนของโปรแกรมนะครับ ก่อนอื่นนะครับเราจะต้องมีการเตรียมไฟล์ที่ให้ดาวน์โหลดมาจากห้องเรียนนะครับ ในที่นี้ก็คือตัวโปรแกรม .iso นะครับ ให้เก็บไว้ที่ไหนก็ได้นะครับ แล้วก็อันที่2นะครับก็คือส่วนของตัวที่เป็น VMware ของ Windows ที่ลงเสร็จแล้วในวิดีโอของอันที่แล้วนะครับ จากนั้นเราจะนำไฟล์ของตัวนี้นะครับ ให้ตัวของ VMware มันมองเห็นนะครับ พูดง่ายๆนะครับ ตัวไฟล์โปรแกรมอันนี้ก็จะเป็นเสมือนกับตัวแผ่น CD นะครับ วิธีการนะครับก็คือเอาไฟล์นี้มาใช้นะครับ ให้เราไปที่นะครับตัวนี้นะครับไม่ใช่นะตัว Player นะฮะแล้วมันจะมีไอคอนที่เป็น CD นะครับ เลือก CD แล้วมาทางด้านขวานะครับ ก็เลือก CD ทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ไปที่ Setting นะครับ จากนั้นก็จะขึ้นหน้าต่าง Virtual Machine Setting นะครับ ดูตรงด้านขวาตรงคำว่า Device Status นะครับ ตรงนี้ให้ติ๊กตรง Connect นะครับ แล้วก็ตรง Connection ตรงนี้ก็คือให้เรา browse ไปที่ไฟล์ image ที่เรา copy มาจากห้องเรียน นั่นก็หมายถึงว่าเราต้อง copy ไฟล์โปรแกรมไว้ในเครื่องก่อนนะครับ ในที่นี้ครูเก็บไว้ที่ desktop นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ open อย่าลืมนะฮะติ๊กตรง connect ด้วยนะครับ แล้วก็กดโอเค เมื่อกดโอเคแล้วนะครับ มันจะมองว่าเรากำลังใส่แผ่น CD เข้าไปในเครื่องของตัว VMware นะครับ มันก็จะเด้ง Auto Run ขึ้นมานะครับ เราก็ Open Folder นะครับ หรือ ถ้าเกิดมันไม่เด้งนะครับ ก็เข้ามาที่ My Computer นะครับ แล้วก็ไปที่ DVD ROM ตัวนี้นะฮะ จากนั้นก็ให้เราทำการติดตั้งโปรแกรมนะครับ อะไรก็ได้มา 5 โปรแกรมนะครับ ในที่นี้ก็ขอติดตั้งในส่วนของ WinRAR นะครับ Setup แล้วก็ 32 บิตนะครับ ดับเบิลคลิกนะครับ Yes ขอปิดเสียงแล้วเนี่ย แล้วก็ install อันนี้ก็รอเวลาครับ เสร็จแล้วนะครับ อันนี้คือโปรแกรมที่ 1 เรียบร้อยนะครับ โปรแกรมนี้จะเห็นว่าใช้ได้แค่ 40 วันนะครับ 40 day trial copy นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องมีการเราเรียกว่าการ crack นะครับ ก็คือไปที่ตัว key นะครับ แล้วก็ดับเบิลคลิกนะครับ อ๋อนี้ต้องก๊อปไว้ในเครื่องนะครับ เดี๋ยวก๊อปไว้ในเครื่องนะครับ Copy แล้วเราก็ลองไว้ที่ Desktop นะครับ Refresh หนึ่งครั้ง ดับเบิลคลิก มันให้ use นะครับ ตัวนี้มัน crack ยังไงเอ่ย ขออนุญาตเปิดไปยังตำแหน่งของเขานะ แล้วก็ลองย้ายอันนี้เข้ามาข้างในนะครับ continue ลองเปิดเวลาขึ้นมาใหม่นะครับ โอเค ก็คือให้เรา copy ไฟล์นะครับ copy ไฟล์ reg.key กับ WinRAR.lng นะครับ ให้ไปไว้ในโปรแกรมไฟล์ของตัวโปรแกรมก็จะ crack ใช้งานได้ อันนี้ก็คือเสร็จละในโปรแกรมที่ 1 นะครับ ต่อไปโปรแกรมที่ 2 นะครับ ก็USB disk ตรงตัวที่มันไม่เยอะนะครับ มันจะได้รวดเร็วนะครับ โอเค next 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 install อันนี้ก็อย่าเพิ่งให้มันรันนะครับ finish crack นะครับ อันนี้ก็คือให้เรา copy crack นะครับ ไปไว้ที่โปรแกรมไฟล์ของตัวโปรแกรมนะครับ คลิกขวาที่ไอคอน เลือก property แล้วก็ open file location นะครับ ไปยังตำแหน่งของโปรแกรม แล้วก็วางนี้ทับไปนะ เลือก copy and replace นะครับ continue เมื่อ copy เสร็จก็ลองดับเบิลคลิกขึ้นมา ลองทดสอบดูนะครับ คลิกขวา Open Main Window แล้วก็โอเค อันนี้ Full Version นะครับ ก็คือใช้ได้ตลอด เสร็จแล้วครับ โปรแกรมที่ 2 ต่อไปโปรแกรมที่ 3 นะครับ ก็ติดตั้ง Google Chrome นะครับ โอเค เรียบร้อยครับ อันนี้ไม่ต้องทำอะไรเลย เสร็จแล้ว โปรแกรมที่ 3 เสร็จแล้วนะครับ ต่อไปก็ โปรแกรมที่ 4 นะครับ ตัว Foxit Reader ตัวนี้จะเอาไว้สำหรับอ่านไฟล์ PDF นะครับ ก็ yes อันนี้เป็นเวอร์ชัน7 นะครับ โอเค next นะครับ ยอมรับ next next ตรงนี้ก็ดูนิดนึงนะฮะว่ามันมีพวกติดตั้งอะไรเพิ่มมาไหมนะ next create desktop อันนี้เอาไอคอนไว้ที่ start menu create quick launch set อันนี้บน browser นะครับ show PDF file in browser next นะครับ next ครับ next install
ไม่ happy นะการเดิน
ตอนนี้ก็รอนะครับ ใช้เวลาสัก 1-2 นาทีนะครับ โอเคนะครับ ก็ finish Register ไหมก็ not now นะครับ โปรแกรมนี้อาจจะเดี๋ยวขอดูก่อนนะว่าใช้ได้เท่าไหร่ โอเคนะน่าจะเป็นโปรแกรมฟรีนะครับ ก็ปิดไป สุดท้ายนะครับ สุดท้ายลงตัว K-Lite สักหน่อยนะฮะ นี่ก็เป็นโปรแกรมสำหรับดูหนังนะครับ Next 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 Install โอ้ไม่มีอะไรยากครับลงโปรแกรม ก็ finish นะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็คือ การติดตั้งโปรแกรม 5 โปรแกรมนะครับ ก็ วิดีโอนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ